เปรียบละครดังชีวิต อัลลอฮ์คือผู้ลิขิต เจ็บปวดถูกหรือผิดประสงค์ให้เป็น อยู่สิ้นหวังเดินต่อ
นั่งเฉยอยู่ทำไมอะบัง ช่วงก่อนแก้บวชนี่แหละดุอาจะถูกตอบรับ
งั้นแกขอให้บังก่อนแล้วกัน ขอให้ด้วยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่านดูอาก่อนสิกอดดัต
อันว่าด้วย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซะฮาบะซะมาอูวะตับลาตินอุรูกูวะซะบะตันอัจรูอินชาอัลลอฮ์
นี่ ซุนนะนบีเนี่ย ให้เราแก้บวชด้วยอินทผลัมหรือว่าน้ำเปล่าก่อน เอาไป รับไปสิ
นายอันนี้ไป อืม อืม อืม
นี่ ทั้งก๊อดดัตทั้งฟิตรีนั่นแหละ ลุกไปละหมาดที่มัสยิดก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมากินอาหารหนัก
เออบังก็ไปก่อนดิเดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวหน้าบัง ยิ่งไว้ใจบังกอนดัตไม่ได้อีกด้วยเดี๋ยวกลับมาอาหารก็คงหมดเกลี้ยงหรอก
นี่ ตอนเนี้ย อัลเลาะห์กำลังทดสอบพวกเราอยู่ ว่าระหว่างอาหารพวกนี้กับละหมาดเนี่ยเราจะเลือกอะไร คิดกันเองแล้วกันนะโตๆกันละ ไปละหมาดมักริบไม่เกิน10 นาทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกแกจะกินอะไรกันเนี่ยนะก็ตามสบายเลย งั้นบังไปละหมาดก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ไปดิไปเถอะแกไปกับเขาไปไปเถอะ เอานะบางไม่ใจร้ายหรอกอยากจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวบางเหลือไว้ให้ไปไปไปดิไป
ถึงผมจะอยากกินอะนะ แต่ผมก็ให้การละหมาดมาก่อน การละหมาดอะ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ว่าแต่ บังเก็บเป็ดย่างอบน้ำผึ้งให้ผมด้วยนะบัง
ได้ได้
เอาเฮ้ย แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะก็ดัด
โอ้โห ผมบอกแล้วไงว่าจะฝากปลาย่างเป็ดย่างไว้กับแมวชื่อก็อดดัก ดูสิ
อ๋อค่อยๆนั่ง
เหลือแต่ปากเป็ด มีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โห
แกกินเยอะจนได้เรื่องเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องไปช่วยเลยบัง ดูสิ กินไม่เผื่อคนอื่น สม
เฮ้ย ฟิตเตอรี่ช่วยบังหน่อยดิ
อ้าวนี่ขมิ้นชัน ลองดู เผื่อจะช่วยทำให้สบายท้องขึ้น แล้วนี่แกไปกินยังไงของแกเนี่ยถึงขั้นเป็นลมเป็นแล้ง
อย่าเรียกว่ากินเลยบัง เรียกว่ายัดน่าจะถูกกว่า
อ๋อ ไอ้นี่นี่ ก็วันบวชวันแรกคนก็ต้องหิวโหยเป็นธรรมดา
ได้ข่าวว่าเดือนชะบานอ่ะบังก็เปิดเว็บ search หาร้านเด็ด แล้วก็ตะเวนไปกิน spare ไว้จนครบแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ แล้วทำไมวันนี้ถึงได้จัดมาซะอลังการซะขนาดนี้เนี่ย
โลภไง
โห ก็ใครจะไปรู้ ว่าที่ตลาดอ่ะเขาจะมีเมนูพิเศษต้อนรับรอมฎอนอ่ะ
บังบอกกี่ครั้งแล้ว ว่าก่อนแก้บวช2 ชั่วโมงเนี่ยห้ามไปเดินตลาดเด็ดขาด เพราะพอไปเห็นโน่นนี่นั่น ก็อยากจะกินอยากจะซื้อไปซะทั้งหมดตลาดนั่นแหละไปละหมาดมักริบได้แล้วไป
โอ้ยสูดไม่ไหวแล้วอ้วกมันขึ้นมาถึงคอเนี่ย
ถ้างั้นก็ให้มันอ้วกออกมาเลยอย่าตะกละดีนัก
อยากจะอ้วกนั่นใช่ไหม มา เดี๋ยวช่วยจัดการให้
เดี๋ยวไปเองไปเดี๋ยวไปละหมาดแล้วไปแล้ว โอ้ย
เป็นไงบ้างล่ะดีขึ้นหรือยัง
ทำชั่วบัง บัง ว่าแต่ทำไมนบีถึงให้เราละศีลอดด้วยอินทผลัมกับน้ำเปล่าอะบัง
สุนนะนบีเนี่ยนะ มีฮิกมะห์ซ่อนอยู่แน่นอน เพราะคนเราเนี่ยอดอาหารมาทั้งวัน ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะต่ำลง เราก็เลยรู้สึกหิวกระหาย แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้กินอินทผลัมเข้าไปแล้วก็ ร่างกายเนี่ยนะก็จะดูดซึมน้ำตาลแล้วก็สารอาหารเข้าสู่ตับอย่างรวดเร็ว แล้วก็แปรสภาพกลายเป็นพลังงานที่กระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย และยิ่งได้ดื่มน้ำสะอาดตามไปด้วยแล้วก็ ร่างกายเนี่ยก็จะฟื้นตัวแล้วก็สดชื่นเร็วขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อและอีกอย่างนี่นะก็เพราะอาหารเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานมาทั้งวัน ถ้าไม่ได้อุ่นเครื่องด้วยอาหารเล็กๆน้อยๆอย่างอินทผลัมอะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็ไปย่อยอาหารหนักๆเลยเนี่ยมันก็ดูจะโหดร้ายกับกระเพาะเกินไปเพราะเมื่อต้องย่อยอาหารจำพวกแป้งทั้งหลายเนี่ย เลือดก็ต้องไหลเวียนมาที่กระเพาะเป็นหลัก แล้วก็ทำให้การหมุนเวียนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายก็น้อยลงไปโดยเฉพาะส่วนสมอง ก็เลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยง่วงแล้วก็อ่อนเพลียไปกันใหญ่
และอีกอย่างอ่ะ สุนนะห์นบีให้แบ่งกระเพาะอาหารเป็น3ส่วนใช่ไหมบัง แบ่งสำหรับอาหารน้ำแล้วก็อากาศ
ใช่ การกินจนเกินความต้องการเนี่ย ก็ใช่ว่าร่างกายจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะ เพราะถ้าหากว่าเรากินอาหารจนแน่น เราก็จะกินน้ำได้น้อยลง และถ้าพยายามกินน้ำให้ได้ตามที่ต้องการ ก็จะเหลือที่ให้ลมหายใจเนี่ยน้อยลง เราเนี่ยก็จะรู้สึกแน่นแล้วก็อึดอัดเหมือนคนท้องแก่อย่างที่แกเป็นไง
กินเยอะๆนานๆอ่ะก็จะทำให้บังเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวไง
สนใจจะกินด้วยกันอีกไหมล่ะ
น่า น่าผมป้อนให้อ่ะ
นี่
นิดเดียวเอง
ปากเป็ดอบน้ำผึ้งสนใจไหมเอาสักหน่อยนะ กินกิน
เปรียบละครดังชีวิต อัลลอฮ์คือผู้ลิขิต เจ็บปวดถูกหรือผิดประสงค์ให้เป็น อยู่สิ้นหวังเดินต่อไปหากพลาดล้มก็ลุกขึ้นเดินต่อไป สู่เป้าหมายอดทนไว้
นี่หมอบอกให้ผมใจเย็นเหรอ
ผู้ศรัทธา
ถ้าเป็นลูกหมอนอนรอความตายอยู่ในห้องผ่าตัดนั่นน่ะหมอจะใจเย็นเหรอ ถ้าลูกผมตายอ่ะหมอจะทำยังไงฮะหมอ
เราทุกคนเนี่ย ต่างก็กำลังอยู่ในแถวที่มุ่งหน้าไปสู่ความตายไม่ใช่หรือครับ ต่างกันก็แค่ว่า ใครอยู่หน้าแล้วก็ใครอยู่หลังก็เท่านั้นเอง